สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เช้านี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็ยังคงได้รับ อากาศเย็นอยู่นะครับในตอนเช้า เรามาดูอุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้าวันนี้นะครับ วัดได้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับต่ำสุด สิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับรองลงมาเป็นจังหวัดยโสธรนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็จังหวัดสุรินทร์นะครับ สิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียสครับ ครับสำหรับปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศของบ้านเราในวันนี้ก็ยังคงเป็นบริเวณความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ก็ยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับทำให้ ในวันนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในวันนี้นะครับจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของบ่ายวันนี้คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้นะครับคาดว่าจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับบ้านเราก็ยังคงมีอากาศเย็นนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนรักษาสุขภาพนะครับเนื่องจากอากาศเย็นไว้ด้วยนะครับเรากลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศได้อีกครั้งในช่วงบ่ายนะครับสำหรับเช้านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน